นี้มาชมมวยคู่ที่2ของรายการวันนี้นะครับ เป็นการชกระหว่างสันสอเพลินจิตนักมวยไทยนะครับ รายนี้ก็เชื้อชาติชาวปานามา มีชื่อจริงว่าหลุยวากัสปัจจุบันนี้โอนสัญชาติเป็นคนไทยไปแล้วนะครับเกิดวันที่ 20 กันยายน 2510 ปัจจุบันในอายุ 27 ปีสถิติชกมวยสากลอาชีพใน 20 ครั้งนะครับชนะ 15 ครั้งแพ้ 4 ครั้งมีเสมอ 1 ครั้ง ปัจจุบันก็เป็นรองแชมป์โลกอันดับ 10 ในรุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทของสมาคมมวยโลก วันนี้ชกกับ แดนเนเตสนะครับมารายนี้กระดูกทั้งดุ้นเลยทีเดียวแดนเนเตสนี่ ก็ เกิดที่เมือง ที่ฟิลิปปินส์นะครับปัจจุบันก็อายุ 25 ปีเป็นมวยซ้ายด้วยนะครับเนเตสนี่ ปัจจุบันก็เป็นแชมป์ฟลายเวทของฟิลิปปินส์ ชกมาทั้งหมดใน 39 ครั้งนะครับ ก็ชนะ 31 ครั้งในจำนวนนี้ก็น็อก 21 ครั้งแพ้ 7 ครั้งมีเสมอ 1 ครั้ง มาดูลีลาการชกของโดนซ้ายของเนเตสไปแล้วนะครับสันนี่แหมผิวคล้ำกว่านักมวยฟิลิปปินส์นะครับคือแดนเนเตส สันนี่สวมเกงสีออกเป็นสีเหลืองนะครับ โดน 1-2 ของเนเตสเข้าไปอีกสุ่ม 4 สุ่ม 6 เข้าไปรุ่มร่ามไม่ได้นะครับ มาแดนเนเตสเนี่ย แววตานี่ดุร้ายทีเดียวนะครับ ไม่มีเต้น footwork ด้วยขยับขยับ พยายามติดไปเรื่อยเป็นมวยซ้ายนี่ชกลำบากนะครับ แล้วถ้าคล่องแคล่วแล้วด้วยแล้วก็เบียดดีออกเร็วแล้วนี่คู่ชกมวยขวานี่อันตรายเหมือนกัน อย่างรายของสันสอเพลินจิตรายนี้นะครับ น้ำหนักตัวทั้งคู่ก็ชั่ง 117 ปอนด์โดนขวาของสันไปหมัดหนึ่ง อายุก็ไล่เรียกกันนะครับทางสันนี่ 27 แก่กว่าเนเตสนี่ 2 ปี 25 สันเป็นมวย ตอนนี้โอนสันโดนขวาของสันไปแล้วนะครับแดนเนเตส สันในประเภทชอบแลกเหมือนกันนะครับชกแบบ fighter ไม่ค่อยจะบ็อกเซอร์เท่าไหร่ โดนซ้ายของเนเตสเข้าไปอีก สันไม่กลัวนะครับขยับขยับเข้าไปเรื่อยกะจะบวกเหมือนกันมาแต่ว่าลีลาของแดนเนเตสนี่ ที่เรียนให้ทราบไปแล้วนะครับว่าเคยซัดเอาพิชิตติดบางพระจันทร์นี่ อดีตแชมป์โลกนี่หล่นเหมือนกัน โดนซ้ายอีกหมัดหนึ่งมาสันแลกขวายิง 1-2 เข้าหน้าของเนเตส สันหนักนะครับ มาพยายามต้อนให้อยู่ในมุมโดนขวาอีก มาแดนเนเตสฮุกซ้ายตัดมาลำตัวทีนึง หมดยกที่หนึ่งแล้วก็ในวันนี้นะครับทางบุญเลี้ยงอดุลธิกุลจากดาราวิลล่าคาเฟ่นะครับก็มามอบรางวัลให้กับทางนักมวยไทยแล้วก็มีแกรนด์พลาซ่านะครับแหล่งบันเทิงอยู่ที่ย่านรามอินทรากม.2 โดยคุณพยงพิสารกิจวานิช แล้วก็ทางอีสานดาริ่งอีสาน1,000,000%นะครับโดยป๋าสมศักดิ์วันนี้ก็นำมาเองแล้วก็ใส่เสื้อแดงอีกต่างหากมาชมยกที่2มีกำลังใจเยอะนะครับนักมวยไทยนี่ได้รางวัลจากที่เรียนให้ทราบไปแล้วโดนบวกของสันไปอีกหมัดหนึ่ง เนเตสเข้าบวกแล้วมาสันโต้เหมือนกัน แต่ว่าจั่วลงซะเยอะ ไม่กลัวนะครับสันขยับไปอีกโอ้โหต่อยขวาโดนหน้าของเนเตส โอ้โหสันนี่ เล่นขวาล้วนๆเลยทีเดียว มาโอ้โหไม่กลัวด้วย ในเมื่อโอนสัญชาติแล้วนะครับจากวานามาสันสอเพลินจิต แดนเนเตสจากฟิลิปปินส์ขยับขยับจ้องเลยนะครับแม่แววตานี่น่ากลัวเหมือนกัน มวย กาดอย่างทางแดนเนเตสนี่ถ้าบอกว่าถอยหลังแล้วนี่ถอยยากเหมือนกันเพราะว่า ตั้งหรือว่ายืนหลักนี่เต็มเท้าเหมือนกันหนึ่งยิง 1-2 เข้าไปสันออกไปนิดนึงสันบวกขวามา สันคอยตั้งป้อมไว้นะครับ แดนเนเตสแย่ซ้ายไปโดนขวาโต้อีกหมัดนึง มวยขวานี่ต้องชิงก่อนเหมือนกันนะครับต้องชิงทำก่อน ถ้าไม่ชิงทำโดนมาขยับขยับ สันต่อยขวาโดนหน้าของแดนเนเตสอีก พูดถึงว่าความทรหดแล้วในแดนเนเตสนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเคยปะหมัดกับแชมป์โลกในเมืองไทยมาแล้วด้วย วันนี้ตอนนี้อากาศก็เย็นสบายนะครับที่ลานอเนกประสงค์ของทางททบ 5แดนเนเตสพยายามจะให้สันยิงโอ้โหหมัดนี้ลักไก่นะครับโดนหน้าเต็มเปาเลยทีเดียว เนี่ยโดนขวาอีกหมัดหนึ่งแดนเนเตสโดนเข้าไป2หมัด สันมาโดนโต้คืนมาโอ้โหแต่ละหมัดแต่ละหมัดเนื้อทั้งนั้น แรกแล้วนะครับ ยังไม่มี footwork เท่าไหร่ ทางสันเบียดเข้าไปอีก แฟนๆก็เชียร์นะครับ มีส่งเสียงเชียร์แต่บัวสันนี่ชกได้เหมือนกัน สันยิงขวาลำตัวอีก เนเตสยังไม่ตกอกตกใจนะครับ ดูทีท่าจะ อ่อนไปนิดนึงแต่ว่ายังเป็นฝ่ายขยับขยับติดมาเรื่อย น้ำหนักหมดยกที่สองนะครับในยกที่สองทางสันขยับกาดสูงมาขวาหมัดนี้เนื้อนะครับสวยงาม
ครับขอขอบคุณฮะบริษัทโอสถสภาเต็ดหิวจำกัดโดยคุณสุรัตน์โอสถานุเคราะห์และก็บริษัทการบินไทยสายการบินแห่งชาตินะครับพบกันยกต่อไปครับ
มาดูยกที่สาม ในยกที่สองนี่โดนขวาของสันอีกหมัดหนึ่งมาสันนี่ออกขวาแต่ละหมัดนี่งามนะครับเรียกว่าสวยสดงดงามทีเดียวออกแต่ละหมัด แต่ว่าระบบการป้องกันตัวของสันนี่ จะต้องให้สูงกว่านี้เหมือนกันนะครับ พยายามโต้อีก สันพยายามเลือกเน้นเป้าไปเรื่อย ไม่มั่นใจไม่ออกโดนซ้ายของแดนเนเตส แดนเนเตสพยายามเล่นเป้าใหญ่นะครับ เนเตสขยับอีกมาสันทำท่าหลอกแต่ว่าทั้งแววตาก็หลอกด้วยนะครับแล้วก็พยายามขู่เหมือนกัน พุ่งเข้าหาทางแดนเนเตสแต่ยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ สันดูจะอาการมวย ระบบการหายใจยังเยี่ยมยอดนะครับ แดนเนเตสนี่ดูทีท่าแล้วก็ชักจะเห็นฟันโดนขวาโต้ของสันไปหมัดนึง ระหว่างจะเข้า เล่นลำตัวนะครับโดนขวาสูงไป โอ้โหโดนอีกหมัดนึง มาออกแต่ละหมัดสวยๆทางนั้นทางสัน ยิงขวาเข้าลำตัวของแดนเนเตส ลูกนี้ออกอาการเลยนะครับโดนเข้าไปนี่ทำท่าออกอาการเลยทีเดียวสันรัวเข้าไปแล้วโดนโต้ ประมาทไม่ได้นะครับกาโตก็ไม่ได้เหมือนกันโอ้โหแดนเนเตสบูเข้าไปแล้ว วันนี้ท่านได้ชมกัน4คู่นะครับผ่านไปแล้ว1คู่ แล้วก็หมดคู่นี้ก็มีทั้งพิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์ แล้วก็หยกไทยศิษย์อนะครับวันนี้ชกให้ท่านได้ชมกัน4คู่ไปเลยเต็มๆ สันพยายามโต้เข้ามาอีก มาโชกกันยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าทาง แดนเนเตสนี่ก็แข็ง แล้วก็ ประเภทรถถังเหมือนกันถ้าไม่ จนกระทั่งสลบสลายหรือว่าหามเปลแล้วนี่คงจะยอมยากเหมือนกัน สัน หัวก็โดนขวาอีกหมัดนึงแดนเนเตสติดมุมอยู่สันรัวเข้าไปแล้ว มา ออกหลายหมัดนะครับจ้วงเลยทีเดียวสัน แดนเตสจ้วงซ้ายมาโต้โดนฮุกโดนซ้ายของแดนเนเตส สันบูไปหมดยกที่3ตอนนี้สันเป็นฝ่ายเปิดเกมบวกเข้าไปก่อนนะครับ ว่าสันนี่กะจะ น็อกให้ได้เหมือนกัน แต่ว่าแดนเนเตสนี่ คุมเกมการชกไม่ได้ตกอกตกใจ เพราะผ่านศึกเหนือเสือใต้หรือว่าประเภทรถบัสมาแล้วนะครับ โดนขวาของสันไปในยกที่3นี่ หน้าตาแดงก่ำไปแล้ว แต่ว่ายังเก็บอาการได้ดีเหมือนกัน ปกตินี่สันไม่ใช่เป็นมวยเชิงชอบแลกเหมือนกันนะครับรายนี้ ประเภทใจร้อน 1-2 ยิงเข้าไป ตัดลำตัวอีก แดนเนเตสไม่โดนขวาของสันเข้าลำตัว สันพยายามเน้นเลือกเป้าเหมือนกัน เป็นมวยที่ชกมีลำหักลำโค่นนะครับสันสอเพลินจิต ไม่ใช่เป็นมวยเร็วแต่เป็นมวยหนัก แดนเนเตสนี่รถถัง ดีๆเหมือนกันบางทีเห็นทำท่าล่อแร่ล่อแร่แต่ว่ามีก๊อกสองโต้มาอีก นักมวยไทยหลายรายนะครับทำท่าจะน็อกได้น็อกไม่ได้สักคนหนึ่ง ตอนนี้โดนอ้าวทาง มาสันไปมองพื้นนะครับ มาโทษพื้นหาว่าพื้นลื่นแต่เล่น 1-2 เข้าไป สันโดนซ้ายสั้นๆอีก สังเกตที่ดีมีนาทีทองนะครับแดนเนเตสนี่พอรู้ว่าสันนี่ทำท่า จะพะวงนี่บี้เลยนะครับเดินปราดติดเข้าไปเลย ดูแววตาสิครับ แววตานี่กาแรกโดนฮุกซ้ายของสัน มาหมัดนี้ แตกแล้วนะครับ ทางแดนเนเตสนี่ฟ้องกรรมการบอกว่าสันนี่ใช้ศีรษะ นะครับฟ้องกรรมการ แตกทางด้าน ระหว่างคิ้วนะครับระหว่างคิ้ว กลางหน้าผากระหว่างคิ้ว หมอบอกว่าชกต่อไปได้นะครับ นักมวยต่างประเทศนี่ พอเรื่องแตกหรือว่าเรื่องเลือดนี่เขารู้สึกว่ากังวลมากเลยไม่เหมือนนักมวยไทยนะครับเขาบอกยิ่งแตกยิ่งสู้นักมวยต่างประเทศนี่พอแตกแล้วนี่มักจะออกอาการเลยทีเดียวใจเจอนี่ฝ่อไปเลยกลัวแผลกลัวแบบว่าหน้าตาช้ำไปด้วยอะไรไปด้วยนี่กลัวสารพัดไปหมดไม่เหมือนกับนักมวยไทยนะครับถ้าแตกแล้วเลือดออกมากนี่ยิ่งสู้หนักเข้าไปอีก อย่างนักมวยต่างประเทศพอแตกไปแล้วนี่ใจเจอจะฝ่อใจเจอจะเสีย แต่ระหว่างคิ้วพอดีนะครับ ระหว่างกลางคิ้วเลยทีเดียว คือระหว่างช่วงกลางระหว่างรอยต่อของคิ้วหัวคิ้วทั้งสองข้างนะครับ เลือดก็ไหลมาเป็นทางยังไม่เยอะเท่าไหร่ ชักมองหน้าของสันชักยุแล้วนะครับทางแดนเนเตสหมดยกที่4
ทางด้านบริษัทรีเจนซี่บรันดีไทยบริษัทโอตานิไทยแอนด์รับเบอร์จำกัดบริษัทอโนไทยโปรโมชั่นจำกัดครับพบกันยกที่5ครับ
ตอนนี้ผ่านมา4ยก ในปลายยกที่4ในทางแดนเนเตสนี่ยั่วสันสอเพลินจิตเหลือเกินเพราะว่าชกไม่ชกเปล่าเรียกว่าหาว่าเอาศีรษะมาชน เรียกว่าหน้าผากจนได้นะครับแตกโดน 1-2 ของแดนเนเตสเข้าไปสัน ชักยุแล้วนะครับเรียกว่าคนละภาษา ปานามานะครับทางสันโอนสัญชาติเป็นคนไทยไปแล้วส่วน แดนเนเตสนี่ฟิลิปปินส์ ว่า มีศอกกลับด้วยนะครับ มาสงสัยมาอยู่เมืองไทยบ่อย มาชกในเมืองไทยจนกระทั่งรู้ว่านักมวยไทยนี่เล่นศอกทางแดนเนเตสก็เลยศอกกลับไปด้วยสันชักยั่วแล้วลุยเลยจ้วงเลยเล่นลำตัวไป3 ที มา สันลุยแล้วนะครับ สันลุยแล้วมายังไม่เข้าโดนซ้ายของสันไปหมัดหนึ่ง แดนเนเตสต่อย 1-2 เข้าไปอีก มาทางสันก็มีเหมือนกันนะครับ เล่นฤาษีบทยาไปทีนึง ผมอยู่เมืองไทยตั้งนานไม่เคยใช้ศอกกลับแล้วก็ฟิลิปปินส์มาใช้ศอกกลับผมก็ต้องเอาบ้าง แฟนๆบอกให้ทางแดนเนเตสนี่ลุยแล้วเหมือนกัน สันลุยแล้วนะครับโอ้โหลูกนี้ต่อยต่ำแล้วกรรมการต้องเตือนแล้วนะครับลูกนี้ต่อยโอ้โหต่อยกลองดวงใจแล้วทางแดนเนเตสนี่บอกว่าเอายังไงกันแน่ เมื่อกี้ใช้ศีรษะโดนหน้าผากผมโอยโอยแล้วเดิน ขามป้อยป้อยป้อยไปแล้วต้อง ขอเวลานอกแล้วนะครับขอเวลานอกดูทำหน้าดิบอกบุญไม่รับเลย สันนี่ฟิตนะครับฟิตอยู่ที่มุมกรรมการก็ต้องเดินบอกว่าหายงงหายจุกหรือยังอ้าวจุกหายจุกแล้วเอาต่อโดนขวางสันไปหมัดหนึ่ง สันต้องระวังนะครับเพราะว่าต่อย ใต้เข็มขัดไปด้วยเมื่อสักครู่นี้ก็กล่องดวงใจจนกระทั่งแดนเนเตสโอ้โหขับคลำป้อยไปเลย สันยิงขวาลำตัวอีก กรรมการบอกเบรกคือเสียงดังดีเหลือเกินนะครับกรรมการไม่ต้องห่วง แม่ทั้งคู่คนละภาษานะครับกรรมการคนไทยสันนี่ปานามาแดนเนเตสนี่ฟิลิปปินส์นะครับ สามสัญชาติเลยทีเดียวตอนนี้ลุยไปแล้ว 3-4 หมัดทำท่าถอดใจเหมือนกันนะครับแดนเนเตสนี่ มาที่ยกที่5นะครับครึ่งทางเท่านั้น สันลุยเข้าไปแล้วเล่นลำ
เทรดดิ้งจำกัดครับ พบกันยกที่6ครับ
ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะครับคู่นี้ชกกัน10 ยก ทางสันนี่พยายามล้วงล่างอยู่ตลอดนะครับแล้วก็โดยมากจะพลาดลงไปต่ำเกินไป โดนขวาบนแล้วทางแดนเนเตส บอกโดนต่อยหน้านี่ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าต่อยล่างนี่แกกลัวมากเลยทีเดียวเพราะว่ากลับบ้านนี่เดี๋ยวเกิดแฟนที่บ้านถามทำไมถึงหายไปไหน มาแดนเนเตสบนนะครับบนว่า เอาเลยบุกมาเลยบุกมาเลย ปกติสันสอเพลินจิตอยู่ในเมืองไทยก็ไม่เคยได้คุยใครอยู่แล้วเพราะ โดนจ้วงขวาอีก มาเป็นชุดนะครับสัน มาเป็นชุด แดนเนเตสไหวหรือไม่ไหวอยู่ที่มุมแล้วนะครับรัวเป็นชุด โอ้โหทั้งล่างทั้งบน ยกนี้เป็นยกที่6นะครับ แดนเนเตสติดเชือกอยู่ ยังกรรมการแยกออกก่อน แฟนๆบอกให้สันเร่งแล้วก็บี้ไปเลยนะครับ เร่งแล้วก็บี้ลุยไปเลยติดตลอด แดนเนเตสนี่มือไม้ตกแล้วเหมือนกัน แต่ว่าประมาทไม่ได้นะครับ เพราะว่า คอยลอยหน้าลอยตาเป็นลำตัดแม่ประยูนเหมือนกับนักร้องอยู่ที่ดาราคาเฟ่เหมือนกัน สันไม่เดิน สันพอทีเดียวทีเดียวนะครับไม่มาประติดประต่อ สันสอเพลินจิตก็เรียนให้ทราบไปแล้วว่าไม่ใช่เป็นมวยที่เชิงประเภทหมัดรุนแรงมาลำหักลำโค่นดี แดนเนเตสนี่อ่อนไปแล้วนะครับมาถึงยกที่6สัน บวกเข้าไปอีก2หมัด ระมัดระวังไปหมดนะครับ ทั้ง ช่วงคิ้วสันอัดเข้าไปอีก สันยิงเข้าไปจ้วงแล้วจ้วงแล้ว 1-2 ไม่โดนจังๆ โอ้โหแดนเนเตสมีดีเหมือนกัน พอสันก้มต่ำโดนทุบท้ายทอยไปเลย แดนเนเตสบี้เข้าไปแล้ว กรรมการดุเหมือนกันนะครับ แฟนมวยทั้งคู่ก็มองหน้ามองตาแล้วนะครับ เรียกว่าเหมือนกับ ขัดเคี้ยวเคี้ยวฟันกันอยู่ตลอดก็โดนขวาหน้าเต็มๆนะครับหมดนะครับ ช่วงไปไม่กี่หมัดกี่หมัดก็ยังเฉยๆ
ครับขอขอบพระคุณทางด้านบริษัทชัวร์ออดิโอจำกัด บริษัทแกรนด์สปอร์ตจำกัด และก็บริษัท AP City Park โดยคุณอภิชาติปิญญาคงครับ พบกันในยกที่ 7 ครับ
ผ่านมา6ยกแล้วเหลืออีก ยกนี้เป็นยกที่7เหลืออีก4ยกนะครับรวมทั้งยกนี้ด้วย ชกกันแค่10ยกคู่นี้ มาแต่ว่าทั้งชกทั้งพัก ทั้งมีบ่นด้วยทั้งคู่ ระหว่างพอหมดยกนี้ทั้งคู่ทำท่าจะ มา กรรมการใช้อีกภาษาหนึ่งแต่ว่านักมวยคนละภาษานะครับก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่คือไม่ค่อยแยก เอาอีกแล้วทาง แดนเนเทสไม่เอาแล้วนะครับ บอกว่าทางสันนี่ใช้ศีรษะนะครับ ไม่ชกแล้วนะครับไม่ชกแล้วโมโหโกรธา ตาเขียวเลยทีเดียวทาง แดนเนเทสไม่เอาแล้วกรรมการก็เลยนับเป็นครบ10ในยกที่7นะครับ ฉะนั้นว่าทาง สันสอเพลินจิตเป็นฝ่ายชนะในยกที่